สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Crazy ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสกับโลกแห่งยนตรกรรมที่น่าตื่นเต้น และวันนี้เรามีรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยมานำเสนอให้ชมกัน กับ Toyota Kijang Innova ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยี ความใช้งานจริง และสมรรถนะการขับขี่ไปดูกันเลยครับว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง Toyota Kijang Innova สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่ทันสมัยและหรูหรายิ่งขึ้น เส้นสายบนตัวถังมีความเฉียบคมมากกว่าเดิม กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตมากขึ้น พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Full แอล อี ดี ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ ด้านท้ายรถก็ดูโฉบเฉี่ยวไม่แพ้กัน ด้วยไฟท้ายดีไซน์ใหม่และกันชนหลังที่ดูแข็งแกร่ง ทำให้ภาพรวมของรถคันนี้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น และยังให้ความรู้สึกมั่นใจเวลาใช้งานในเมืองหรือเดินทางไกล ภายในห้องโดยสาร Toyota Kijang Innova สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบาย เบาะนั่งปรับได้หลายทิศทางและวัสดุภายในใช้โทนสีที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและหรูหรา มีการตกแต่งด้วยวัสดุหนังแอร์ละลายไม้เทียมในบางรุ่นเพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถ สำหรับด้านเทคโนโลยีโตโยต้าก็ไม่ทำให้ผิดหวังรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทางแบบ จี พี เอส ในตัวพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก เจ บี แอล ที่ให้คุณเพลิดเพลินกับการเดินทางได้เต็มอารมณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบ Wireless Charging ช่อง ยู เอส บี หลายตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง และแอร์แบบแยกอุณหภูมิหน้าหลัง ทำให้การเดินทางของทุกคนสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัย Toyota Kijang Innova สองพันยี่สิบห้า ก็จัดเต็มเช่นกันด้วยเทคโนโลยี Toyota Safety Sense ที่ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย และระบบตรวจจับจุดอับสายตาเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและบนถนนสายหลัก มาถึงเรื่องของความใช้งานจริง Toyota Kijang Innova สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถ เอ็ม พี วี ที่เหมาะสำหรับครอบครัวไทยด้วยที่นั่งแบบ สาม แถวรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง เจ็ด คนพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง เบาะแถวหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้มากขึ้น เหมาะกับการเดินทางไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวันแบบครบเครื่อง และในด้านสมรรถนะรุ่นนี้มาพร้อมกับขุมพลังที่ตอบโจทย์ทั้งความแรงและความประหยัด มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร และเครื่องยนต์ไฮบริดที่ใช้ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ระบบส่งกำลังแบบ อี ซี วี ที ที่ให้ความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ ขับเคลื่อนล้อหน้าทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและบนทางหลวงเป็นไปอย่างราบรื่น และยังประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด ช่วงล่างของรถถูกออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดี ลดเสียงลมและเสียงเครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้การขับขี่ในระยะไกลรู้สึกผ่อนคลายและไม่เหนื่อยล้า โดยรวมแล้ว Toyota Kijang Innova สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นรถ เอ็ม พี วี ที่ครบเครื่องทั้งในเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีความสะดวกสบายและสมรรถนะเหมาะสำหรับคนที่มองหารถสำหรับครอบครัวหรือใช้เดินทางเป็นประจำในทุกวัน ซึ่งรุ่นใหม่นี้ได้ยกระดับมาตรฐานของรถครอบครัวให้สูงขึ้นอย่างชัดเจน ถ้าคุณชื่นชอบรถรุ่นนี้หรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถรุ่นอื่นๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Crazy ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ